ข้อนี้นะครับบอกว่านักเรียนที่เรียนฟิสิกส์มาแล้วนะนั่งอยู่ในรถที่คุณพ่อเป็นคนขับ คุณพ่อเนี่ยขับรถด้วยความเร็วคงที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะกลัวไปส่งนักเรียนไม่ทันเข้าเรียนแหมคุณพ่อน่ารักมากเลยนะครับอุตส่าห์บึ่งเลยแต่นักเรียนคนนี้ค่อนข้างกังวลถึงความอันตรายเพราะเคยเรียนฟิสิกส์กับพี่แชร์นะจึงอยากจะเตือนคุณพ่อนักเรียนคนนี้น่าจะต้องบอกคุณพ่อว่าอย่างไร อ่าเราทำยังไง เราลองดู choice กันก่อนเขาบอกว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เลยเหมือนกันเลยนะบอกว่าคุณพ่อขับรถเร็วขนาดนี้อันตรายมากนะครับ อืมพูดดีจังเหมือนตกจากตึกที่สูงชั้นละแล้วก็มี สองจุดห้า เมตรกับ สาม เมตรประมาณ ห้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบสี่ สิบเก้า สองร้อยสี่สิบห้า ชั้น เลยนะครับ อ่าลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงคือถ้าเกิดคุณพ่อขับรถเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาชนปึ้งเข้ากับกำแพง มันจะมีค่าเท่ากับประมาณตกตึกกี่ชั้น เนาะเออตอนตกตึกเนี่ยมันก็ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งมันชนกับพื้นตรงนั้นถึงจะมีอันตรายก็เหมือนกับรถความเร็วมายังไงก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับจนกระทั่งมันมาชนกับสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันตรายนึกออกไหมครับอ่ะเราลองมาคำนวณกันว่ามันจะเท่ากับตึกกี่ชั้นเนาะก่อนขั้นขั้นแรกเลยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงอ่ะ ต้องแปลงไปเป็นเมตรต่อวินาทีก่อน เนาะเมตรต่อวินาทีเราก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบนะ มาหารด้วย สามจุดหก สี่ เก้า สามสิบหก สี่ สามสิบสอง สี่ ศูนย์ด้วยศูนย์ มันเหมือนสามร้อยหาร หารเก้า สามร้อยหารเก้านะครับสามร้อยหารเก้าก็ได้เท่าไหร่อะได้สามสิบสาม กว่ากว่านะครับเมตรต่อวินาที เมตรต่อวินาที โอเคประมาณสามสิบสามด้วยความเร็วตรงนี้เราจะต้องปล่อยวัตถุตกจากที่สูงอะเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะมันถึงจะ กระทบพื้นด้วยความเร็วเท่ากับสามสิบสามเมตรต่อวินาที เราก็เริ่มจาก u เท่ากับอะไร u เท่ากับศูนย์นะครับ v เท่ากับสามสิบสาม a เท่ากับสิบแล้วก็ s เท่ากับ h นะ เราจะมีสมการอะไร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย สอง เอ เอส นะครับ แทนค่าเนอะ สามสิบสาม ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์บวกด้วยสองคูณกับสิบแล้วก็คูณกับ h h ของเราก็เลยออกมาเท่ากับ สามสิบสาม ยกกำลังสองหารด้วย ยี่สิบ สามสิบสาม ยกกำลังสองเนี่ยมันประมาณเท่ากับเท่าไหร่ครับ ประมาณเท่ากับ หนึ่งพัน ละกันประมาณ หนึ่งพัน นะมันก็เลยได้ หนึ่งพัน หาร ยี่สิบ เลยออกมาประมาณเท่ากับ ห้าสิบ เมตรนะ ห้าสิบ เมตรนะครับโอเคแล้วข้อไหนมัน ห้าสิบ เมตรบ้างเราต้องเอาว่าชั้นหนึ่งอ่ะสูงเท่าไหร่ใช่ไหมมาคูณกับจำนวนชั้น นะครับ สองจุดห้า คูณกับ ห้าสิบเจ็ด อู้เกินเกินไปเยอะเลยเป็นร้อยใช่ไหมครับก็ไม่น่าใช่ปึ้งปึ้ง สองจุดห้า คูณกับ สองร้อยเก้าสิบสี่ ก็ไม่น่าใช่เกินไปเยอะเลยนะ สาม เมตรประมาณ สิบเก้า ชั้นน่าได้แล้วเนอะมันประมาณ หกสิบ ถูกปะประมาณ ห้าสิบเจ็ด แหละจริงๆแล้ว ข้อสี่คุณพ่อขับรถเร็วแบบนี้อันตรายมากนะครับ เหมือนตกจากตึกที่สูงชั้นละ สาม เมตรประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ชั้นไม่ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอบข้อข้อสามนะตอบข้อสามนะเห็นไหมพี่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบคำนวณให้มันเป๊ะมากเลยนะมันก็สามารถที่จะตอบได้แล้วโอเคเนอะอ่าไปดูข้อต่อไปกันครับ